Uta takar shwadam.
เขาจะเล่าเรื่องของทักกาให้เจ้าฟัง
Talhu sastalimshala.
หลายวันหลายคืนที่เขาเดินทาง
Dantan hawanta
ถูกเสือเขี้ยวดาบไล่ล่า
sala salwa.
เขาช่วยชีวิตไซล่า
Barqua udams mana.
เขาเตือน เธอเตือนเขาเรื่องอุดำที่โหดร้าย เอามีสรุปอย่างเงี้ยด้วยเหรอ ทุกครั้งเลยปะ อ่ะมาละ อ๋อนี่ไง แบบนี้ปะอุดำ พวกกินเนื้อคนทางนู้นเหรอ คือไง กด F อ๋อให้ stealth สอน stealth นั่นเอง คนเดียวเหรอหนุ่ม แล้วข้างบนนั่นอะไรอะ โอเค stealth โอ้โห stealth ที่ไม่เหมือน stealth ฟาดหัว ได้กระดูกมา ข้างบนนั่นอีกหนึ่งตัวใช่ปะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่เป็นตัวแหละ เอาไงวะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสู้ ยังไงอะ สัตว์มันโดนเราตีทีเดียวเฮ้ยยังมาอีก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 มาดิ มาดิได้หมดเหรอครับตอนนี้ได้หมด เราตรวจค้นโอเค ดีนะมีเลือด อยู่2หลอดเพิ่งอัพเลือดมาเมื่อกี้เลย เฮ้ย มันพวกกูดำ ปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกัน อ๋อออกจากภารกิจล้มเหลวอีก เอาเข้าไป โอ้เป็นสีแดงนี่เอง ไอเราก็ไม่เห็น เก็บส่วนไฟสีเขียว ต้องสเตลในตรงนี้ ไปสู้คงจะไม่ชนะ ไม่มีปืนก็ชนะอยู่ดีนะ อ๋อ FarCry ภาคนี้ไม่มีปืน ปาได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว เรามีธนูอยู่นี่ ขอเล็งที่หัว
Shasta Traupa.
ขอเล็งที่หัว ขอเล็งที่หัว เก็บ2ครับผม เคลื่อนย้ายศพได้ เดี๋ยวรูทก่อนรูทก่อน ในเป๋าใกล้จะเต็ม ไม่สน สมุนไพรครบแล้วกลับไปหาไซล่า น้องกวาง สถานที่นี้มีอะไรอ่ะ หรือว่าจะมีของให้รูท นำสมุนไพรสีเขียวไปให้ไซล่า โอ้ยเจอแล้ว ชิบหายแล้วอะไรอะ บังคับแน่เลย ต้องสู้นะ ขอตัดเลือดก่อนแล้วกันนะไม่ต้องตัดตายเลยเหรอ ตายเลยเหรออุ้ยไม่โดนหัวไม่ตายเฮ้ยสองทีก็ตาย หมด เฮ้ยยังไม่หมดไหน ไม่รู้รูทก่อน ไม่สน แผงรู้ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ไหนมาดิไอตัวไหน ธนูเหรอ นี่ไงสายธนูเหมือนกันเว้ย โอแหละโอแหละ ถึงแล้ว
Saila.
ไซล่า
Ti walnayi.
ใช้กับแผลของเจ้า เอ้ากิน เอ้า นึกว่าใช้ทา
Shaja Tanya Chlauta.
วันนี้ เสียงกรีดร้องดังมาก
Hu Shlawata.
เจ้าได้ยินไหม
Tanyi.
เสียงกรีดร้องเหรอ เอ้า ไพ่ใส่มืออีก
Dubu. Walna mais.
ใส่ลงในแผลให้ลึก อ๋อแบบ ไม่ต้องบดอย่างงี้เหรอบดใช้ปากแทะ กัดไม้ไว้กัดไม้ไว้ ดูท่าน่าจะเจ็บ อะไร ใช้ทำอะไรอีกอันนี้ อ๋อนี่โปะบาดแผลไว้
Guasta.
ขอบคุณ
Luhayam
ข้าจะไปสำรวจโอโรส
Uruskwapacham.
ข้างนอกอันตรายมาก
Palhubayata.
ทั้งหมาป่า
Wol. Hers.
หมี
Udam.
ปูดำ
Salwatij.
ถ้ำนี้ปลอดภัยสำหรับเจ้า
Ualla. Winja Waida.
ตามหาเวนจาคนอื่น
Tuhai Padas Shwa.
บอกพวกเขาเรื่องถ้ำนี้ โอเค ชัวร์ ตามหาพี่น้องเบญจาของพวกเรา
Masi Shashautan Waida Takar.
บอกพวกเขาว่าถ้ำนี้ปลอดภัย
Usayishwada Haichauha Salwa.
ไอ้สัญลักษณ์ข้างหลังคืออะไรอ่ะ เสร็จสิ้น quest บาดแผลลึก อันนี้อะไรอ่ะ หีบรางวัลเหรอ กด M เปิด map อย่า map กว้างเหมือนกันนะเนี่ย หรือเปล่า คงใช่แหละ อุ้ย เพลินเพลิน ช้าง ถ้ายิงช้างมันวิ่งเร็วไหมวะ เอาไงดี สักทีหนึ่งแล้วกัน วิ่งไม่เร็วหรอกนะช้างอ่ะ หรือมันมาทั้งฝูงเลยวะเฮ้ย เย็นพวกเย็น เออ ช้างวิ่งช้าแหละ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กูโดนอะไร ผึ้งเหรอ โอ้ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้จะตาย วิ่งก่อน My God มาดิ มาดิ ไฮยีน่าเหรอ มาดิ มาดิครับ จะหนีไปไหนแล้วครับ หนีไปไหนแล้วครับ หมา ไฮยีน่าคือหมาจำไหม เอ้ย เกือบตาย รูทก่อน ขอเต็มแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อ กองไฟ แวะไปกองไฟก่อนก็ได้วะ ใกล้ๆนี่ นั่นใช่ไหม บนนู้นแน่ๆกองไฟนาคุติ เนี่ยนะ จุดไงวะ เดี๋ยว ต้องคิวขึ้นมา จุดไฟอย่างงี้ใช่ไหม ปุ๊บไปทีหนึ่ง ลามดิ อ๋อ ปีนหอคอยอย่างเงี้ยเหรอ เหมือน ลุกมาปีนหอคอยภาคสี่เหรอ Teleport หูแด่ นั่นมันพวกซัดดัม พวกซัดดัมต้องตาย มาดิไว้หนุ่ม เอ้ย อย่าเก่ง ตายหมดครับผม เก็บหมดอยู่แล้วเรา รู้ได้ไหมเนี่ย เราไม่ฆ่าน้องกวางแล้วกันนะ ที่ฆ่าไปตอนนั้นเพราะ quest เฉยๆใช่กวางไหมเนี่ยไม่ใช่ละตัวอะไรก็ไม่รู้ ตีไปเฉย หมอผีว่านึกว่าแรคคูนตอนแรก ใกล้ถึงแล้ว ปาหินเล่นไหม Stone Finger สร้างหอกได้แล้วเยี่ยม นี่ค่อยถือเป็นคนป่าหน่อย เปิดไฟได้ไหมเอาไม่ได้ ไฟได้ครบเพลิงเอาดับ อะไรอะทำอะไรอะ โอ้โอ้ อะไร จิตวิญญาณที่กล้าแกร่ง จิตวิญญาณที่กล้าแกร่ง
Mumandata.
เจ้าคือตัวจริง ทำอะไรวะ
Guaita Walshnar.
เจ้าเป็นใคร มนุษย์หมาป่า
Walsna.
มนุษย์หมาป่าเหรอ
Tinsai Hassan.
เขาชื่อเทนเซ
Balsha Ulikala.
เขาเรียกหาวิญญาณที่กล้าแกร่ง
Hart.
หมี
Nasa.
แรด
Tigri.
เสือ
Uguamta.
แล้วเจ้าก็มา
Mu salwa padawaida.
ข้ารู้จักที่ปลอดภัย
Uhaita. Tinsai.
เจ้าต้องไปที่นั่นเทนเซ
Nai.
ไม่
Nai.
เหมือนต้องทำ quest มันก่อนแน่นอน
Jassa.
มือ ส่งมือมา
Ujasarta.
เอ้า
Hasar.
เลือด เพื่อนนิมิต
Ashayu Baja.
อะไรของมันมั้ยเนี่ย หมอผีหรือคนบ้า
Uguefas wasnas pavi.
ดื่มเพื่อรับรู้ จะให้กินจริงๆเหรอ
Upavi takar.
ดื่มทักก้า
Upavi.
ดื่ม ดื่มเข้าไปจริงๆ ปล่อยให้วิญญาณของเจ้าเป็นอิสระ ให้มันล่องลอย ให้มันวางยากันชัดๆ จิตวิทยาแห่งสัตว์ป่า อันนี้โลกในฝันแน่เลย สัตว์ป่าไม่กลัวข้า
Waidash.
มันไม่ใช่สัตว์จริงๆไงหนุ่ม ตามหาผู้ชี้ทาง
Mukwari Shashta.
เจ้าพาข้าไปที่ไหน นกฮูกเหรอ ในภาคโอดิซีเป็นอินทรี ภาคนี้เป็นนกฮูก เดี๋ยวต้องบินเหรอ ตามผู้ชี้ทาง ต้องรอดโผล่ละ ฟับ มันบินเหมือนนกเลยไม่ใช่การล่อนอ่ะมันบินไปเลยอ่ะตอนนี้ จะบินขึ้นก็บินได้อ่ะเฮ้ยจะดิ่งลงเหรอ เอา บินใต้น้ำ ใต้น้ำหรือโลกกลับด้านวะเนี่ย งงว่ะ มันต้นไม้กลับด้าน ฮะ What ที่นี่ที่ไหนกัน กวางมันกวางหรือมูสไม่ใช่มูสแหละ มูสนั่นตัวใหญ่กว่านี้ โอ้ที่นี่โคตรสวย อ๋อต้องตามผู้ชี้ทางไปก่อน โดดไม่ได้ด้วย
Daish.
แสดงให้ข้าดู เสียงนกฮูกเสียงตัวเองวะเนี่ย เดี๋ยวบินอีกรอบหนึ่ง ขำขำเหมือนสนุก ต้องบินไปถึงไหนวะเนี่ย อู้ เออนี่มัน หุบเหวหุบผา อะไรก็ช่าง ต้องบินรอบน้ำตก อ๋อบอกดิ่งเฉย ยังไม่ตก เอาลอยฟ้าด้วย ที่บอกให้ปล่อยตัว ปล่อยวิญญาณให้ล่องลอยแล้วคงจะ หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นไปดูได้ไหม ขึ้นไปดูที ตายแน่นอน ชนปุ๊บตายปั๊บแน่ ตกอ่ะ เอาตกเฉย ให้กลับสู่โลกความจริงแล้ว ยังอีกเหรอ ตามผู้ชี้ทาง เดินเดินทะลุเสือไม่ได้ นี่ก็เป็นแค่วิญญาณ หมีตัวใหญ่ ทำให้เชื่อง
Dosh, dosh.
ตด ตดตด เชื่องเหรอ ตดตดปุ๊บเชื่องปั๊บยัง เฮ้ย
Nu
เจ้าจะเป็นดวงตาบนท้องฟ้าให้กับข้า
umifakwi jausubuwa.
ยักคิ้วด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่กระพริบตา จิตวิญญาณแห่งสัตว์ป่าเสร็จสิ้น โอ้ตื่นมาที่ไหนกัน
Farana bandata.
จะทำผูกมัดกับอะไร
Supnea.
ความฝันนั่น มันไม่ใช่ความฝัน
Nasubnea. Tabaran shayu
นกฮูกยอมรับเจ้าเป็นเจ้าป่า
guarbatikala.
Guarpati.
เจ้าป่าแล้วใช่แล้วล่ะ
Shrash! Uhai guarbati.
เจ้าคือเจ้าป่า
Ubargo shayu tusitaha.
เจ้าควบคุมสัตว์ป่าทั้งหลายได้
Usai tiyudi yaugata.
ทำให้พวกมันช่วยเจ้าต่อสู้ได้ จิตรกรรมฝาผนังมา
Guarbati.
เจ้าป่า
Faran habandata.
จะทำข้อผูกมัดกับนกฮูกแล้ว
Kubalsan guarha banda magata.
แล้วสัตว์ อื่นล่ะทำได้ไหม
Ulaukawa waida walkwaswang.
ตามหาหมาป่าสีขาว ตัวที่เป็นจ่าฝูง
Haiwa si bargwa shayu.
มีแต่เจ้าเท่านั้นที่ควบคุมมันได้
Tushida hamagata.
ต้องไปทำ quest มันใช่ไหมแล้วจากนั้นมันก็จะไปอยู่ที่ถ้ำ โอ้ร้อนร้อน แล้วตรงนั้นคืออะไรวะ ต้องไปที่ไหนกันแน่เนี่ย งงไปหมดละ หยอกไปก่อนเตรียมสู้ละ เอ้าเราบอกให้เรียกนกฮูก ระบบนี้งั้นเลย แล้วก็ มีปล่อยระเบิดด้วย นั่นน่าเป็นหมาป่า กดอะไรออกวะ แซด อ๋อฆ่าผู้บุกรุก เดี๋ยว stealth ก่อน stealth ให้ stealth ได้ก่อน ตัดตัวหลังก่อนดีกว่าจะได้ไม่มีใครรู้ อย่า หมด หมดทุกตัว เร็ว จะบอกว่าโดนหมากินอีกแล้ว ใช่ไงกูว่าแล้วไม่ใช่หมาด้วยอุ้ยมันไม่ใช่หมา อ้าวแต่ ไม่ใช่เสียงหมาตั้งแต่แรกแล้ว ไป ทำ quest นี่ต่อกัน track quest ยังไงวะ track ไม่ได้ก็นำทางเอา ใช้ระบบนำทาง ยังมีอยู่กับกู พวกอูดำด้วย อูด้ง อร่อย <laughs> นั่นอะไรอ่ะหมาป่าจ่าฝูงเหรอ เรื่องใหม่อีกรอบนึง
Udam Walwan.
อูดำล่าหมาป่า
Aishavchu.
ข้าต้องหยุดพวกมัน อือฮึ ใช้นกฮูกตามหาอูกำ สรุปอูดำหรืออูกำวะเนี่ย นั่นไงอยู่ทางนั้น
Tar.
ว่าไง
Udam Wantar.
อูดำนักล่า โอเคมากันละ ไปฆ่ามัน เอ้ยอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น สเตลดีกว่า เดี๋ยวขึ้นข้างบนได้ไหม ขึ้นในบนเขา จุด position ที่ยอดเยี่ยม จากนั้นก็เริ่มยิงจากตัวไหนดี ไหนก็เหมือนกัน ขอเข้าที่หัวก่อน ก่อนที่มันจะรู้ตัวอย่าเพิ่ง รู้ตัว เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ตายซะ เรียบร้อย ฆ่าอูดำนักล่าหมาป่าแล้ว อ๋อกด Q เพื่อเปิดเมนูอาวุธ ใช้เนื้อที่สร้างมา อ๋อ สร้างเหยื่อล่อตรงนี้ ตามรอยเลือดไปที่รังหมาป่ากดค้าง โอเค เข้าใจแล้ว I got it bro ตาม รอยเลือดไปที่รังหมาป่า ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้งั้นเลย
Wal Shanti.
หมาป่าอยู่แถวนี้ ใช่ แถวนี้แหละ รังสัตว์วอคาวา ลงไปข้างล่าง ตรงนี้แน่นอน เหยื่อล่อ กด ครั้งกดคิวเหยื่อล่อ
Lao qual.
จ่าฝูงหมาป่า Are you there? เดี๋ยวต้องโยนไปเลยใช่ไหม โยนดิ โยนไปแล้ว โอเค
Hai guar damnashmaga.
ข้าทำให้มันเชื่องได้ เชื่องซะ เชื่องซะ เชื่องแล้ว Like this. อือหือ นี่ข้อมูลสัตว์ หมาป่าสีขาวถูกเรียกใช้งาน อ๋อ activated ใช่ไหม ไม่รู้กูมั่ว อัพ skill แป๊บหนึ่ง อัพหัวใจก่อนละกัน คนหลายใจ ค่าอุดำที่อยู่ใกล้ๆกดค้างและกด G เพื่ออ๋อ ใช้สัตว์ โอเค ใจแล้ว จุดไฟไว้อ่ะ ยังไม่มืดเท่าไหร่เนี่ย ดับไฟก่อนแล้วกัน ตามมาไอ้หนู ไหนอ่ะ นั่นใช่ไหม มึงตาย กด G เพื่อสั่งสัตว์ โอเคไป จัดการมัน กลับมาเลยลูก เดี๋ยว จุดไฟแป๊บ ตายซะ ตายแน่ๆฆ่าได้ทีนึงต้องหอนด้วย ต่อไปเลย จัดการมัน ตาย ตรวจค้นก่อน เฮ้ย กินด้วยเหรอ เจ้าป่าเสร็จสิ้น นะมีการกินด้วย กินคำนึงแล้วก็เดินหนีไปเลย ชาวบ้านคนใหม่จำนวนประชากร 8 คน เทนเซได้มาอยู่ในหมู่บ้านของคุณนี่ไง ต้องทำ quest มันถึงจะมา โอเค เข้าใจละ